หวัดดีค่ะ แจ๊คกี้อินดี้นะคะ วันนี้เราอีผ้าไปตัดใบซาคูค่ะ ตามกันไปเลยวะ แหล่งตายไม่ชัดภาษากลางดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพาไปป่าสาคูนะคะ เพื่อไปตัดใบสาคู เอามาทำเป็นหลังคาค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลาอำเภอกระแสสินบ้านเกาะใหญ่ค่ะ เราจะไปป่าสาคูเพื่อตัดใบสาคูมาทำเป็นหลังคานะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัดใบสาคูเราก็ไปหาตัวด้วงที่ต้นสาคูกันก่อนค่ะ ด้วงสาคู หรือด้วงงวงมะพร้าวหรือว่าด้วงลานนะคะ
จัดเป็นด้วงงวงขนาดกลางค่ะ
โดยด้วงงวงชนิดนี้นับเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะพืชจำพวกปาล์ม เช่น มะพร้าว สาคู หรือลานประเทศไทยพบมากที่ภาคใต้ค่ะ
ในประเทศ
ตัวเมียจะใช้เวลาวางไข่ ห้าถึงแปด สัปดาห์ ในปริมาณเฉลี่ย สี่ร้อย ฟองค่ะ ตัวหนอนจะอาศัยและกัดกินบริเวณยอดอ่อนค่ะ ตัวเต็มวัยจะเกาะลำต้น กินเนื้อเยื่อด้านในของลำต้นจนเป็นโพรงทำให้ต้นตายได้ค่ะ
ลึก
ด้วงสาคูจะออกหากินในช่วงตอนกลางวันค่ะ จากในคลิปที่เราเห็นนะคะ เราตัดต้นสาคูเพื่อเอาใบไปทำเป็นหลังคาค่ะ
หลังจาก
ที่เราตัดใบสาคูไปทำเป็นหลังคาแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งลำต้นเอาไว้เพื่อให้ด้วงสาคูตัวเมียมาวางไข่ค่ะ
เราได้หนอนสาคูมาเยอะเลยนะคะ
ตัวหนอนของด้วงสาคูอุดมไปด้วยกรดอะมิโนต่างๆสาคูยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุ
ค่ะ
เช่นแคลเซียมและแมกนีเซียม ช่วยส่งเสริมกระดูกและฟันของเราได้ด้วยค่ะ
ของ
ทานด้วงแล้วจะมีความสุขแบบนี้ค่ะ